เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้พร้อมแล้วครับ พบ เลขาธิการกปปส.คุณสุเทพเทือกสุบรรณครับ ขอบคุณครับ
แถลงการฉบับที่หนึ่ง คณะกรรมการประชาชน เพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุขกปปส.ด้วยเป็นที่ปรากฏแจ้งชัดแล้วว่า รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร พรรคเพื่อไทย และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สังกัดพรรคร่วมรัฐบาล และสมาชิกวุฒิสภาเสียงข้างมาก ได้กระทำการ ละเมิดรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 รายละเอียด ดังปรากฏ ตามคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2556 ว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ มีลักษณะ เป็นการกระทำ เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศ โดยวิธีการ ที่ไม่ได้เป็นไปตามวิถีทาง ที่บัญญัติไว้ ในรัฐธรรมนูญนี้ ซึ่งเป็นความผิดตามบทบัญญัติมาตรา 68 หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว แทนบุคคลเหล่านี้ จะแสดงความสำนึกผิด ต่อการกระทำอันมิชอบของตน กลับแสดงออก โดยการประกาศต่อสาธารณชนว่า ของศาลรัฐธรรมนูญ และไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ อันเป็นการกระทำ ที่ขัดกับมาตรา 216 วรรค 5 ของรัฐธรรมนูญ จึงเป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้งแล้วว่า รัฐบาลชุดนี้ กระทำการ ขัดกับหลักความชอบด้วยกฎหมาย และขาดความชอบธรรมทางการเมือง การกระทำของรัฐบาล เป็นการ เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศ โดยวิธีการ ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การนายกรัฐมนตรี มิได้พระราชทาน การแก้ไขเพิ่ม รัฐธรรมนูญกลับคืนมา แสดงว่า รัฐบาลประสงค์ การแก้ไขเพิ่มเติมดังกล่าว และบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไป การกระทำดังกล่าว เข้าเงื่อนไข ตามมาตรา 69 ของรัฐธรรมนูญ ที่มวลมหาประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่า สามารถ ออกมาแสดงพลัง ตามสิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญ เพื่อรักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข และเพื่อยืนหยัด ในฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตย เพราะ อำนาจอธิปไตย เป็นของปวงชนชาวไทย การแสดงออก ทางประชาชนชาวไทย จึงเป็นการทำหน้าที่ ของชนชาวไทย ตามที่บัญญัติไว้ ในมาตรา 70 ของรัฐธรรมนูญ คณะกรรมการกปปส.อันประกอบด้วย ผู้แทนภาคประชาชน องค์กรเครือข่าย สหภาพแรงงาน กลุ่มนักวิชาการ และตัวแทนวิชาชีพต่างๆที่ได้ร่วมกัน คัดค้าน การตราร่างพระบัญญัตินิรโทษกรรม และร่วมกันพิทักษ์รัฐธรรมนูญครั้งนี้ มีเจตนารมณ์ร่วมกัน ที่มุ่งขจัดระบอบทักษิณ ได้รับอาณัติเสียงมวลชน เสียงมวลมหาประชาชน ให้ทำการต่อสู้ ต่อต้านรัฐบาล ที่เป็นร่างทรงของระบอบทักษิณ ที่ได้กระทำการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญ ตามที่กล่าวแล้วข้างต้น คณะกรรมการกปปส.ขอยืนยันว่าการดำเนินการของกปปส.เป็นการใช้สิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญ ตามมาตรา 69 ในฐานะ ที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ตามที่บัญญัติไว้ ในมาตรา 3 ของรัฐธรรมนูญ เป็นการกระทำ ตามหลักประชาธิปไตยทางตรง โดยอาศัยหลักการอหิงสา สันติ เพื่อขจัด ระบอบเผด็จการโดยพรรคการเมืองนายทุน ในระบบรัฐสภา ที่เราเรียกกันทั่วไปว่า ระบอบทักษิณ ให้พ้นไปจากแผ่นดินไทย ทั้งนี้ เพื่อทำรงรักษา การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข ไว้ในประเทศไทยสืบไป คณะกรรมการกปปส.จึงขอเชิญชวน มวลมหาประชาชน คนไทยทุกหมู่เหล่า พร้อมใจกัน สมัครสมานสามัคคี เพื่อพิทักษ์รัฐธรรมนูญ ทำให้การปกครองระบอบประชาธิปไตย ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และความขาดความชอบธรรมทางการเมือง พ้นไปจากแผ่นดิน จากนั้น ประชาชนจะได้ร่วมมือกัน เปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ และดำเนินการ ปฏิรูปประเทศไทย ให้เป็นสังคมที่เป็นธรรม ประชาชนมีความมั่นคง และเป็นสุขต่อไป นอกจากนั้นกปปส.ขอรายงานสถานการณ์ ต่อพี่น้องประชาชน ดังต่อไปนี้ การชุมนุมของมวลมหาประชาชน ที่ได้ดำเนินการ ต่อเนื่อง มาเป็นวันที่ 32 แล้ว บนหลักการอหิงสา สันติ สงบ เปิดเผย ปราศจากอาวุธ จนถึงขณะนี้ มีมวลมหาประชาชนทั่วประเทศ เข้าร่วมเคลื่อนไหว แบบอารยะแล้ว นับล้านล้านคนในวันนี้กปปส.และมวลมหาประชาชน ได้ดำเนินการ เดินอารยะ เข้าควบคุมพื้นที่ส่วนราชการ ที่สำคัญได้แล้ว หลายพื้นที่ ดังนี้ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ บริษัทกสท.โทรคมนาคม บริษัท TOT จำกัด กรมสอบสวนคดีพิเศษ กระทรวงยุติธรรม กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการคลังและสำนักงบประมาณ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงแรงงาน กระทรวงการต่างประเทศ และกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่ง ทุกที่ ดำเนินการได้อย่างสันติ ไม่มีความรุนแรงใดๆในส่วนของสื่อมวลชนกปปส.และมวลมหาประชาชน ได้ประสาน เจรจาขอความร่วมมือ ให้ถ่ายทอดสัญญาณการแถลง ของกปปส.สำเร็จแล้วทั้งหมด โดยสื่อมวลชนทั้งหลาย เข้าใจแนวทาง ของกปปส.และมวลมหาประชาชนเป็นอย่างดี การดำเนินการทั้งหลาย สืบเนื่องจาก มวลมหาประชาชน ต้องการขจัดระบอบทักษิณ ซึ่งกอบโกยโกงกินประเทศไทย ทำลายนิติรัฐ นิติธรรม ใช้กำลังอำนาจ และมวลชนอันธพาล ข่มขู่คุกคามทำร้ายนักศึกษาประชาชน จนเหลือที่ประชาชนจะทนได้ไหวต่อไป ที่สำคัญก็คือว่า ได้กระทำการเป็นกบฏต่อรัฐธรรมนูญ ไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็คือการไม่ยอมรับกฎหมายและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ มวลมหาประชาชน จึงต้องลุกขึ้น ปกป้องรัฐธรรมนูญ ที่ถูกระบอบทักษิณ และคุกคาม สถานการณ์โดยทั่วไป ยังมีตำรวจของรัฐบาล และสอรส ที่มุ่งทำร้าย และให้ร้าย มวลมหาประชาชนอยู่ ที่ทำเนียบรัฐบาล ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และมีท่าทีที่แข็งกร้าว ต่อมวลมหาประชาชน รวมทั้ง ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มวลมหาประชาชน จึงต้องดำเนินการต่อไป เพื่อให้การปฏิบัติการของมวลมหาประชาชน มีความต่อเนื่อง ในการขจัดระบอบทักษิณกปปส.จึงขอประกาศให้ วันจันทร์ที่2 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป เป็นวันหยุดงานทั่วประเทศของทุกส่วนราชการจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย และนับจาก เวลานี้เป็นต้นไป ขอให้สถานีโทรทัศน์ทุกช่อง ได้อุทิศตนเอง เป็นสื่อมวลชนของมวลมหาประชาชน งดออกอากาศข่าวของรัฐบาลเพราะมีแต่จะสร้างความสับสนให้แก่ประชาชน ให้ทุกสถานี ให้ทุกสถานี ถ่ายทอด เฉพาะ ข่าวจากกปปส.และการรายงานสถานการณ์จริงต่อพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเท่านั้น กรณีการเสียชีวิต2 ราย และบาดเจ็บ อีก 45 ราย ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่อคืนนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากการก่อเหตุของฝ่ายรัฐบาล ของระบอบทักษิณ และเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่กระทำต่อนักศึกษารามคำแหง ที่ได้ลุกขึ้นต่อสู้ด้วยมือเปล่า และเป็นการต่อสู้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ของนักศึกษา โดยที่ไม่ใช่การปฏิบัติการเกี่ยวกับกปปส.แต่อย่างใด กปปส.ขอแสดงความเสียใจ ต่อครอบครัวของนักศึกษา ทั้งผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บครั้งนี้ และขอประณามรัฐบาล ขอประณามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่กระทำต่อนักศึกษาอย่างไร้สำนึกรับผิดชอบชั่วดีใดๆทั้งสิ้น กปส.และมวลมหาประชาชน ขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ทุกสาขาอาชีพ เพื่อนข้าราชการ โดยเฉพาะ ทหาร แพทย์พยาบาล นักวิชาการ นิสิตนักศึกษา ที่ได้เข้าร่วมแนวทาง กับมวลมหาประชาชน และยืนหยัดที่จะต่อสู้ร่วมกัน จนกว่าจะขจัดระบอบทักษิณหมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทยและชัยชนะเป็นของประชาชน ขอเรียกร้องไปยังรัฐบาล และเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้เห็นแก่บ้านเมือง หยุดใส่ร้าย หยุดทำร้ายประชาชน และคืนอำนาจของประชาชน เพื่อให้ประชาชน ได้ใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชน ไปดำเนินการแก้ไขปัญหาของประเทศชาติต่อไป ความคืบหน้า ในการดำเนินการ ของกปปส.จะได้ประกาศให้ทราบกันโดยทั่วไปเป็นระยะระยะ ด้วยจิตคารวะแด่มวลมหาประชาชน คณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขกปปส. 1 ธันวาคม 2556 ขอบคุณครับ